บทที่ สี่สิบหก ตำนานเมืองแรงบันดาลใจ ไม่ช้าโทรศัพท์เฉินห้าวได้ดังขึ้น ผู้โทรมาคือฉิงจือเทาว่าคนที่เขาพามานั้นเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มการแสดงได้เลยเฉินห้าวได้ขึ้นไปพังประตูทันที ตะโกนนะว่า คุณหนูเตรียมตัวเสร็จยังครับ อัญประกาศคู่ เมื่อเฉารุ่ยได้ยินเสียงของเฉินห้าว ก็ได้มาเปิดประตูแรกเห็นเขาสังเกตเห็นว่ารอบดวงตาเฉารุ่ยแดงมกล่วมไปหมดแล้ว เมื่อกี้ต้องร้องไห้แน่ๆเลยยิ่งทำให้ความเกลียดเพื่อนร่วมห้องสองสาวนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เหล่าเฉารุ่ยไม่เข้าใจว่าเฉินห้าวทำไมเป็นแบบนี้ และยังมีกลีบกุหลาบข้างนอกอีกชั้น ทำให้เธอนั้นมึนงงไม่ทราบอะไรเฉินห้าวได้เดินเข้าไปถือกระเป๋าสัมภาระสองใบที่เฉารุ่ยจัดเตรียมเสร็จ จากนั้นก็พูดว่าคุณหนูไปกันเถอะนายท่านรอคุณกลับไปสืบทอดมรดกหมื่นล้านอยู่ครับ ในขณะเดียวกันเขาหันหลังให้ผู้หญิงสองคนนั้น ส่งสายตาให้เฉารุ่ยส่งสัญญาณให้เขาร่วมมือในการแสดงไปด้วยอ๋อเฉารุ่ยก็ได้ตอบสนองจากนั้นก็ตามเฉินห้าวไปถึงทางเดิน เขาส่งสัญญาณให้เฉารุ่ยเหยียบบนกลีบกุหลาบลงตึกไป ส่วนเขาเป็นเหมือนผู้ติดตามที่ช่วยถือกระเป๋าเดินตามอยู่ข้างหลัง โอ้คุณหนูออกมาแล้ว สาวน้อยที่สนุกกรอบกรอบได้ตะโกนเอ่ยถึง ผู้ไร้เดียงสาอย่างเฉารุ่ยยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอนั้นก็เชื่อใจเฉินห้าวโดยไม่ลังเล แล้วก็ดึงกระโปรงขึ้นจากนั้นก็เดินอย่างช้าๆในท่ามกลางทะเลกลีบดอกไม้ลงตึกไป ผู้คนที่ล้อมรอบก็ได้ปรบมือขึ้น ยังมีคนที่เอามือถือมาถ่ายคลิปสาวสวยในชุดขาวดั่งหิมะที่เดินอยู่ในท่ามกลาง กลีบดอกไม้มีภาพวาดดั่งบทกวีมากชวนคนหลงไหล เฉินห้าวได้ถือกระเป๋าเดินตามอยู่ข้างหลัง ส่วนคนอื่นๆที่เป็นกลุ่มกินแตงนั้นก็มาเป็นสักขีพยานปาฏิหาริย์เดินตามอยู่ข้างหลัง นี่มันมีกลิ่นที่ว่าฟีนิกซ์ทองได้บินออกจากตึกเก่า มันมีบทบาทในตัวละครมากทุกคนย่อมอยากรู้ว่าภายหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่มั้งยายเฉารุ่ยนั้นจะมีมรดกสืบทอดได้ยังไง เพื่อนร่วมห้องสองสาวนั้นได้จ้องกันจนกรามค้าง และเดินตามฝูงชนไปชั้นล่างอย่างน่าสงสัย คาดไม่ถึงว่าชั้นล่างนี้ยิ่งโอเวอร์อีก ชายร่างใหญ่ในสูทดำใส่แว่นกันแดดสองข้างทางแยกเป็นซ้ายขวา ส่วนคนนำคือฉิงจือเทาเขาเห็นเฉารุ่ยออกมาก็ได้ส่งสัญญาณให้ชายแข็งแกร่งในชุดสูทดำพวกนั้น ทุกคนพร้อมกันก้มหัวตะโกนนะว่า ต้อนรับคุณหนูเฉากลับบ้านสืบทอดมรดกบรรพบุรุษ นี่ก็ทำให้คนกลุ่มหนึ่งตื่นตระหนกตะโกนเป็นพักๆนี่ก็มีชายแข็งแกร่งประมาณยี่สิบกว่าคนมีขนาดไล่เลี่ยกันไป ก็เหมือนกับบอดี้การ์ดของกลุ่มครอบครัวใหญ่ที่เป็นทีมมีชั้นเชิง จริงแล้วตึกนี้ก็มีคุณหนูท่านหนึ่งจริงด้วย ท้ายสุดคนธรรมดาไม่สามารถที่จะรวบรวมทีมบอดี้การ์ดนี้คุ้มกันแน่ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกไปกว่านั้นคือ บนถนนปูนแตกชุมชนเล็กเก่านี้มีโรลส์รอยซ์คันยาวพิเศษคันหนึ่งจอดอยู่โดยคาดไม่ถึง แค่ดูสัญญา รู้เลยว่าราคารถนี้ไม่ตรงกันรูปทรงหรูหราที่โดดเด่นนั้นไม่เหมือนกันกับทุกคนไม่มีคำที่จะพูด นี่เป็นรถหรูราคาพันล้านจะให้ถูกก็คือ สี่พันห้าร้อย ล้านเฉินห้าวตามขึ้นมาได้เปิดหลังรถเพื่อวางกระเป๋าส่วนฉิงจือเทาได้เปิดประตูรถออกตะโกนเสียงดังว่าเชิญคุณหนูขึ้นรถครับ อัญประกาศคู่ ตอนนี้เวลานี้ถึงแม้เฉารุ่ยจะรู้สึกช้ายังไงก็เข้าใจแล้ว ว่านี่เป็นละครที่เฉินห้าวกับฉิงจือเทาแสดงเพื่อเธอ ก็คือจะให้เธอนั้นได้ออกจากห้องเช่า นี้อย่างมีเกียรติทำให้ไอ้พวกเพื่อนร่วมห้องของเธอนั้นดู ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มารับฉัน เฉารุ่ยกลั้นน้ำตาไว้พูดกล่าวขอบคุณทั้งสองที่มาช่วย แค่ให้คนเห็นความหรูหราของเฉารุ่ยอย่างเดียวไม่ได้ ยังไม่ได้ช่วยให้เธอหายโกรธเลย เฉินห้าวได้เห็นสองสาวเพื่อนร่วมห้องที่ยืนอยู่กลุ่มฝูงชนนั้นบอกกับเฉารุ่ยว่า คุณหนูครับสาวสองคนนี้เสียมารยาทกับคุณหนูจะให้จัดการเลยไหมครับ อัญประกาศคู่ ระหว่างบอกไปเฉินห้าวได้ขยิบตาให้เฉาไร่ยอส่งสัญญาณให้ร่วมมือกันก่อนเฉารุ่ยก็มุ้ยปากแล้วพยักหน้าเฉินห้าวได้โบกมือมีชายร่างใหญ่ไม่กี่คนเดินไปยังสองสาวเพื่อนร่วมห้องนั้น จับตัวพวกเขาออกจากกลุ่มฝูงชน พวกนายพวกนายจะทำอะไร สองสาวตกใจมากเฉินห้าวได้บอกอย่างเสียงเย็นชาว่าพวกเธอทำตัวเสียมารยาทกับคุณหนูตอนนี้พวกเธอจะถูกลงโทษพวกนายจะทำอะไรพวกฉันสาวเพื่อนร่วมห้องถามอย่าตกใจกลัวชายสูทดำที่ถูกว่าจ้างมาฝั่งนั้นได้หยิบขวานดับเพลิงออกมาอีกสองคนได้กดมือสองสาวไว้กับพื้นไม่ให้พวกเธอขยับได้พวกเธอพูดคำด่าดูถูกคุณหนูของเราตามกฎของบ้านตระกูลเฉาต้องตัดมือถ่ายโทษลงโทษได้เสียงของเฉินห้าวเคร่งขรึมบอดี้การ์ดที่ถูกว่าจ้างมาได้ยกขวานขึ้นได้ทุบลงบนพื้นอย่างโหดทันใดนั้นสองสาวเพื่อนร่วมห้องได้ตกใจจนมีเสียงกรีดออกมาแม้คนแถวนี้ก็ปิดตาไว้ไม่กล้าดู นี่เป็นสิ่งที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้าในฐานะที่เป็นพลเมืองที่ทำตามกฎหมายไม่ตัดมือจริงๆหรอกบอดี้การ์ดที่กดทับมือสาวไว้นั้นจงใจปล่อยแรงออกเล็กน้อยให้สาวนั้นได้เอามือถอยออกห่างหน่อยฉะนั้นขวานเลยไปถูกเล็บมือของหญิงสาวผ่าลงมาผ่าจนพื้นปูนแตกละเอียดขวานได้ติดลึกอยู่ตรงนั้น อาฉันผิดไปแล้วต่อไปฉันไม่กล้าอีกแล้วคุณหนูเฉาให้อภัยพวกเราเถอะนะ อัญญประกาศคู่สองสาวเพื่อนร่วมห้องถูกข่มขู่อย่างนี้แล้วร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่นั่นทั้งน้ำตาและขี้มูกไหลออกมาคุกเข่าขอร้องขอความเมตตาพวกเธอที่เคยกลั่นแกล้งเฉารุ่ยนั้นตอนนี้ผันตัวกลายเป็นผู้สืบทอดของครอบครัวลึกลับมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสองสาวเลวที่รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าแต่กลับกลัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่านั้นทำได้แค่ร้องขอไว้ชีวิต เฉินห้าวได้เห็นเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกแอบสะใจท้ายสุดก็จัดการสองสาวเพื่อนร่วมห้องนี้ได้ตอนนี้พูดกับเฉารุ่ยอว่าขอโทษครับคุณหนูข้าน้อยพลั้งมือไปผมรับรองว่าหากมีครั้งหน้าต้องตัดมือทั้งสองลงมาแน่ ช่างเถอะไม่ต้องไปสนใจพวกเธอแล้วตอนนี้เฉารุ่ยก็ไม่ได้โกรธแล้วตอนนี้ในใจเธอนั้นมีแต่ความซาบซึ้งต่อเฉินห้าวที่ช่วยเธอได้หายโกรธจากเรื่องบ้าๆนี้ ถือว่าพวกเธอโชคดีไปไสหัวไปซะจำไว้ต่อไปหากยังกล้ารังแกคนอีกระวังมือพวกเธอไว้ให้ดีคำสั่งของงกเฉินห้าวนั้นบอดี้การ์ดสูทดำก็ได้ปล่อยสองสาวไปสองสาวเพื่อนร่วมห้องนั้นทั้งคลานและไสหัวกลับบ้านไปนับว่าจากประสบการณ์ครั้งนี้แล้วพวกเธอคงไม่กล้ารังแกใครอีก ละครหลักฝั่งนี้ก็ได้แสดงจบไปแต่ยังมีฉากปิดอีกเฉารุ่ยยังนั่งในรถโรลส์รอยที่ยาวพิเศษเฉินห้าวก็ไปเป็นคนขับด้านหน้ากลุ่มคนพวกเขารวมเป็นรถทีมเดียวกันเริ่มทยอยกันจากไปสิ่งที่เหลือไว้ในชุมชนเก่านี้คือตำนานเมืองแรงบันดาลใจที่มีฟีนิกซ์ทองบินออกมาจากเล้าไก่ บทที่สี่สิบเจ็ดสัมภาษณ์เชฟออกจากชุมชนเก่าพวกบอดี้การ์ดสูทดำที่ถูกว่าจ้างมาก็แยกย้ายกันไปเหลือเพียงแต่เฉินห้าวที่ขับรถมีเฉาฟูยอกับฉิงจือเทานั่งอยู่ข้างๆได้กลับไปยังคอนโดเฟยช่วยถึงบ้านสักที คุณหนูเชิญลงจากรถเลยครับขอเฉินห้าวเปิดประตูด้วยรอยยิ้มต้อนรับเฉารุ่ยกลับมา ที่นี่ไม่มีคนนอกเฉารุ่ยทนไม่ไหวอีกต่อไปโผล่เข้าอ้อมกอดเฉินห้าวแล้วสะอื้นออกมาความอึดอัดภายในใจเธอและยังมีความซาบซึ้งที่มีต่อเฉินห้าวนั้นถูกพันด้วยกันทำให้เธอร้องไห้ออกมาพอแล้วหยุดร้องได้แล้วเฉินห้าวได้ลูบหลังเฉารุ่ยปลอบเธอ ฝั่งฉิงจือเทานั้นเมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้มีความรอบรู้ที่หลบไปในห้องของตัวเองเหลือเพียงแต่ชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่กอดด้วยกันเวลาผ่านไปนานเฉายอรู้สึกเกรงใจเลยเงยหน้าขึ้นพบว่าเสื้อของเฉินห้าวได้ถูกคราบน้ำตาของเธอจนเปียกไปหมดกลับไปแล้วถอดออกฉันจะซักให้เฉารุ่ยพูดอย่างรู้สึกผิดไม่เป็นไรมีเครื่องซักผ้าอยู่ยังสามารถเอาไปซักแห้งได้เฉินห้าวกล่าวส่งให้ฉันได้ไหมฉันอยากทำอะไรเพื่อคุณบ้างเฉารุ่ยกล่าวด้วยสายตาที่รักใคร่เฉินห้าวได้ทำเพื่อเธอมามากขนาดนี้ตอนนี้เฉารอยออยากตอบแทนใจเดียวแค่รู้สึกว่าต้องทำเพื่อเฉินห้าวบ้างไม่ว่าอะไรก็ตามเป็นความเต็มใจทั้งหมด สุดท้ายเฉินห้าวก็ทำอะไรเฉารุ่ยไม่ได้ เสื้อสกปรกเธอได้เก็บไปหมดบอกว่าจะซักสะอาดแล้วค่อยส่งคืน เฉินห้าวได้กวาดสายตามองไปรอบๆภายในห้องที่สะอาดเรียบร้อยราวกับห้องใหม่นั้น เลยถอนหายใจออกมาการจ้างผู้ช่วยหญิงนั้นมันคุ้ม จริงๆไม่เพียงแต่มีแค่งานที่ออกมาดีเท่านั้น เรื่องเสื้อผ้าการกินที่พักอาศัยก็รวมหมด เดิมนึกว่านี่ก็สิ้นสุดแล้วตกดึกเฉินห้าวอาบน้ำเสร็จแล้วนอนดูมือถืออยู่บนเตียงนั้น กริ่งได้ดังขึ้นข้างนอกนั้นเป็นเสียงของเฉารุ่ย เฉินห้าวได้ดูการแต่งตัวของตัวเอง กางเกงบ็อกเซอร์หนึ่งตัวและเสื้อเกกอ นี่มันก็ดึกแล้วเขาเลยไม่ไปใส่เสื้อเพิ่มแล้ว วิ่งไปเปิดประตู รบกวนเวลาพักเจ้านายเปล่าคะ เสื้อผ้าฉันซักเสร็จแล้ว ที่แท้เฉารุ่ยก็แค่มาส่งเสื้อผ้าสะอาด ผ้าที่เธอได้อุ้มมานั้นถูกพับเป็นระเบียบเรียบร้อย บนผ้ายังมีความหอมที่สดชื่นอย่าว่าแต่ใส่เลยแค่ได้ดมกลิ่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เอามาให้ผมเถอะ นี่ก็ดึกมากละเธอก็พักผ่อนเร็วๆละกัน เฉินห้าวกล่าว อืม เฉารุ่ยตอบไปคำนึงแต่สายตากลับตรงไปจุดหมายที่จ้องไปนั้นน่าจะเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ของเฉินห้าว เฉินห้าวแปลกใจทันทียังนึกว่าของของตัวเอง ตั้งขึ้น ถูกสังเกตเห็นแล้วรีบหันหลังเลวเอามือปิดไว้ เจ้านายคุณอย่าเข้าใจผิดนะกางเกงบ็อกเซอร์คุณเหมือนยังไม่ได้ซักเลย รู้สึกว่าเฉารุ่ยซักผ้าจนติดใจละ แม้กระทั่งชุดส่วนตัวที่ใส่อยู่ก็ไม่ยอมปล่อย อันนี้ก็ไม่รบกวนเธอแล้วผมซักเองได้ เฉินห้าวรู้สึกอับอายเล็กน้อย งั้นก็ได้เฉินห้าวฝันดีเฉารุ่ยค่อยๆถอยออกไปแล้วปิดประตูเฉินห้าวครุ่นคิดอยู่สักพักถึงดึงสติกลับมา เมื่อกี้เหมือนกับว่าเฉารุ่ยเรียกชื่อตัวเอง กลับไม่เรียกเจ้านายจะว่าไปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ครั้งนี้เขาได้จดจำและต่อไปไม่ว่าเวลาไหนเจอกับผู้หญิง ต้องใส่เสื้อให้เรียบร้อยหากถูกมองหมดเป็นเรื่องใหญ่เลย การรับสมัครเชฟผ่านการคัดเลือกแล้ว สุดท้ายมีสามคนที่ได้เข้ารอบขั้นตอนการสัมภาษณ์ พวกเขาเป็นเชฟระดับสูงที่ถูกรับรอง เป็นอาหารหลากหลายยังมีประสบการณ์จากโรงแรมใหญ่อีก สามารถพูดได้ว่าเป็นเชฟที่สุดยอดในวงการ ต้องการเฉินห้าวสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง ได้จัดเตรียมไว้ในช่วงเช้าสายๆ เฉินห้าวได้พยักหน้า ได้ค่ะงั้นฉันไปติดต่อผู้สัมภาษณ์ เฉารุ่ยพยักหน้าแล้วออกไปอยู่ในระหว่างนี้เธอมักจะยิ้มเหมือนฤดูใบไม้ผลิ รอเฉารุ่ยออกไปจู่ๆเฉินห้าวรู้สึกแปลกๆเขารู้สึกว่าเฉารุ่ยเปลี่ยนไปเธอในเมื่อก่อนนั้นเป็นแบบคนมาใหม่แบบที่ว่าซุ่มซ่ามและระมัดระวังแต่เธอในวันนี้กลับมีความมั่นใจและความดื้อนี่เป็นความรู้สึกลึกลับอย่างหนึ่งช่างมันเถอะนี่เป็นเรื่องดีต่อจากนั้นเฉินห้าวก็ได้เตรียมสัมภาษณ์เชฟระดับสูงพวกนั้นเพื่อเตรียมการเปลี่ยนแปลงของร้านอาหารฝรั่งเศสตอนนี้วีแชทเขาได้มีข้อความใหม่เข้ามาเซียจิ้งเองนมใหญ่จิ้งที่รู้จักกันในฟิตเนสนั้นวันนี้ทำไมไม่มาฟิตเนสล่ะเซียจึงได้ถามถึงผมไม่ได้ชอบฟิตเนสไปไม่บ่อยเฉินห้าวได้ตอบแชทกลับไปเซียจิ้งอย่างนั้นเหรอแล้วนายทำอะไรอยู่เฉินห้าวกำลังเตรียมเข้างานเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์เซียจิ้งอ๋อ นายยังต้องทำงานอีกเหรอเฉินห้าวไม่ใช่ผมเองจะสัมภาษณ์คนเซียจิ้งฉันก็ว่าอยู่อยู่ที่ไหนฉันเอาด้วยสามารถช่วยนายเป็นผู้สัมภาษณ์ได้เฉินห้าวสัมภาษณ์เชฟเดิมไม่ต้องเข้าร่วมก็ได้เพียงแค่ดูคอนนะว่าทำอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยหรือเปล่างานนี้ขอแค่มีลิ้นและจมูกก็สามารถทำงานนี้ได้จะว่าไปเขาสองคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ต่อสู้ที่เคยร่วมทางเข้าโรงพักไปด้วยกันเซียจิ้งจะมาเฉินห้าวก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ได้งั้นเธอก็ไปร้านอาหารฝรั่งเศสเฉินห้าวได้แจ้งที่อยู่ไป จากนั้นเวลาที่นัดหมายถึงสักทีเฉารุ่ยและเฉินห้าวได้เดินทางไปร้านอาหารฝรั่งเศสไปพร้อมกัน ส่วนลูกพี่เขาฉิงจือเทานี่เป็นเวลาหมื่นปีห้องก็ไม่ได้ล็อกทำเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการสัมภาษณ์แล้วไม่ได้สนใจ เฉินห้าวกับเฉารุ่ยไปถึงร้านอาหารฝรั่งเศสได้เห็นถึงหัวหน้าเก่าบรูโน่ที่ยังใส่ชุดเด็กเสิร์ฟโบราณกำลังเรี่ยไรธุรกิจเพราะร้านอาหารฝรั่งพบว่ามีของที่ราวกับชีชีวิตและยังเป็นผู้มีฝีมือเตรียมตัวอีกด้วยได้ความน่ารักที่แตกต่างนี้กลับเรียกลูกค้าได้เยอะเฉินห้าวได้ผลักประตูเข้าไปพวกคนที่ถูกว่าจ้างมากำลังทักทายอยู่ตอนนี้เฉินห้าวเป็นถึงบอสใหญ่ของพวกเขาก็ต้องติดอ่างเป็นธรรมดา บทที่สี่สิบแปดเชฟทั้งสามไม่นึกเลยว่าเซี่ยจิ้งจะไปถึงร้านอาหารก่อนเธอได้หันหัวมามองไปที่เฉินห้าวพูดด้วยรอยยิ้มว่าร้านอาหารนายนี้ตลกจริงๆร้านอาหารฝรั่งยังจ้างคนต่างแดนมาเป็นเดนมาเป็นแต่ว่าเมื่อเธอได้เห็นหลังเฉินห้าวนั้นได้ใส่ชุดเลขาสุดเซ็กซี่อย่างเฉารุ่ยรุ่ยเขาเก็บรอยยิ้มขึ้นมาทันทีถามว่าคนนี้เป็นแฟนนายเหรอเป็นผู้ช่วยเฉินห้าวตอบสวยมากจริงๆเซียจึงกล่าวการติดตามของผู้หญิงนั้นต้องยุ่งละเฉินห้าวไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงเฉินห้าวให้เธอนั่งตามสบายเพราะเธอเห็นแล้วว่าผู้ที่จะมาสัมภาษณ์เชฟพวกเขาก็ได้ชุดสีขาวของพยาบาลเฉินห้าวได้เดินเข้าไปจับมือกันต้อนรับเชฟสามคนนี้ ส่วนผู้หญิงสองคนนั้นก็ได้เจอกันสวัสดีค่ะฉันเป็นเพื่อนสนิทของเฉินห้าวเซี่ยจิ้งดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณเซี่ยจิ้งทักทายเฉารุ่ยได้เห็นถึงหุ่นที่ดีมากและหน้าตาก็ใช่ย่อยอย่างเซี่ยจิ้งและยังคุ้นเคยกับเฉินห้าวเล็กน้อยสีหน้าก็เปลี่ยนไปนิดนึงแต่เธอก็ปรับความคิดได้เร็วมากยิ้มแล้วพูดว่าสวัสดีค่ะฉันเฉารุ่ยเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการเฉินสวัสดีค่ะฉันเฉารุ่ยเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการเฉินเธอสวยมากเลยเธอก็เหมือนกันผู้หญิงสองยังชมกันไปมานั้นฝั่งเฉินห้าวได้สั่งให้เชฟไปเริ่มแสดงทักษะลงครัวของเขากติกาง่ายมากก็คือทุกคนทำอาหารสามอย่างที่ตัวเองถนัดห้องครัวก็คือร้านอาหารฝรั่งของหลังครัวเฉินห้าวและผู้หญิงสองคนสังเกตอยู่ในห้องครัวเชฟสามคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆส่วนผสมทุกอย่างผ่านกรรมวิธีได้เร็วและดีมากทักษะมีดที่คล่องแคล่วสามารถแกะสลักเต้าหูให้เป็นดอกไม้ได้เห็นแค่มีดของพวกเขาบินขึ้นลงไปมาพลิกทัพพีไปมาดั่งไฟบริสุทธิ์ทำอาหารยังสามารถทำออกมาแบบความรู้สึกทางศิลปะว้าวพวกเขาสุดยอดจริงๆเฉารุ่ยมองจนตาตรงแม้เธอเองก็ทำอาหารเป็นก็แค่ระดับพื้นฐานเท่านั้นสู้อะไรกับเชฟมืออาชีพไม่ได้หรอกก็งั้นๆเสียจึงไม่ได้เห็นด้วยเฉินห้าวเข้าใจดีเพราะเธอเคยบอกแล้วว่าทางบรรพบุรุษเขาเป็นเชฟกันมาการศึกษาครอบครัวแบบต้นกำนิดอคงเห็นและฟังมาตั้งแต่เด็กละ แต่สำหรับเฉินห้าวนั้นเชฟพวกนี้ก็เหมือนกับที่เคยเห็นในทีวีเลยจากการกระทำของพวกเขาไม่สามารถหาจุดบกพร่องได้เลย การทำอาหารครั้งนี้มีจำกัดเวลาหนึ่งชั่วโมงเวลาไม่ถือว่านานระหว่างที่รอนั้นทั้งสามคนก็ได้คุยกันเซี่ยจิ้งก็ได้ทราบถึงเงินเดือนมาตรฐานของเชฟที่เฉินห้าวรับสมัครมีที่พักและอาหารให้ฟรีขอแค่ผ่านการสัมภาษณ์เงินเดือนแล้วแต่อีกฝ่ายขอ ข้อตกลงที่ดีขนาดนี้ถ้าหากฉันถูกเลือกนั้นฉันขอเงินเดือนหนึ่งล้านก็ได้งั้นเหรอ เซี่ยจิ้งถามด้วยความสนใจไม่มีปัญหาอยู่แล้วเฉินห้าวถามเธอแต่มีเงื่อนไขว่าเธอต้องมีระดับที่สอดคล้องกันแต่ที่ผมรู้มาเธอต้มเป็นแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จจอรูปไม่ใช่เห รออัญญประกาศคู่นั่นมันเมื่อก่อนไหมฉันกลับบ้านไปฝึกกับคุณปู่และคุณพ่อของฉันให้ท่านสอนให้พวกท่านสอนไม่กี่อย่างต้องอร่อยกว่าเชฟสามคนที่ทำนี้เซียจึงพูดอย่างเย่อหยิ่ง เฉินห้าวหัวเราะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรคิดว่าเซี่ยจิ้งพูดโม้อยู่การเป็นเชฟต้องใช้เวลานานในการฝึกไม่งั้นคงไม่มีโรงเรียนเชฟให้เรียนก็เอาเรื่องทักษะการใช้มีดแล้วพลิกคอวำทัพพีมาพูดคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนั่นผักออกมาเล็กใหญ่ไม่เท่ากันส่งผลให้รูปลักษณ์ออกมาไม่สวยพลิกคอวำทัพพีไม่ดีส่งผลให้ความร้อนไม่สม่ำเสมอและความรู้สึกมือไม่ดี หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเชฟทั้งสามได้ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยอาหารจานได้ยกขึ้นมาบนโต๊ะตามลำดับเฉินห้าวได้เชิญเฉารุ่ยและเซี่ยจี้งอมาเป็นผู้ตัดสิน ทั้งสามคนหยิบจับตะเกียบพวกเขาได้ลิ้มรสอาหารเหล่านี้อาหารที่เชฟได้ทำออกมามีปลากระรอกกุ้งเมาเนื้อคริสตัลดองโปล้วนดูแล้วดูดีไปหมดแต่กินเข้าไปแล้วยิ่งหอมอร่อย ยิ่งมีเชฟท่านหนึ่งได้ทำอาหารพื้นบ้านมันฝรั่งเส้นดูแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่เฉินห้าวกลับรู้ว่านี่คือบททดสอบระดับต้นๆเลยเพราะว่ามันฝรั่งต้องหั่นออกด้วยมือเส้นบางหนาเท่าเทียมกันเคี้ยวขึ้นมามีรสชาติที่กรอบพอเหมาะรสเปรี้ยวหวานกำลังดีเป็นอาหารที่กินไปคำแรกยังอยากกินต่อคำที่สอง หลังเฉินห้าวชิมอาหารไปอย่างหนึ่งใช้น้ำสะอาดบ้วนปากก่อนที่จะชิมอาหารจานที่สองชิมไปทั้งเก้าอย่างตามลำดับเขาได้ให้คะแนนแก่เชฟทั้งสามแบบเงียบๆและได้แลกเปลี่ยนความเห็นกับสองสาวเฉารุ่ยคิดว่าเลือกยากจริงๆดูเหมือนว่าจะเลือกใครก็ได้ เอาละการสัมภาษณ์วันนี้ก็ถึงตรงนี้พวกท่านกลับไปก่อนรอการติดต่อกลับแล้วกันเฉินห้าวไม่ได้อยากตัดสินตอนนั้นเขายังอยากตรวจดูอีกทีเขามีความรู้สึกอย่างแม้ว่าความสามารถของเชฟทั้งสามนี้จะสูงแต่ยังไม่ถึงขั้นที่เขาอยากได้เหมือนยังขาดอะไรไปอย่าง ยังไงก็ตามก็ได้ชิมฝีมือจากเชฟทุกท่านแล้วก่อนที่พวกเขาจะจากไปนั้นเฉินห้าวได้ส่งของขวัญชิ้นเล็กให้กับทุกท่านถึงแม้จะไม่ผ่านการทดสอบก็ไม่ได้ให้เขาวิ่งเสียเที่ยวฉะนั้นเชฟทั้งสามจึงมีความประทับใจดีต่อเฉินห้าวรอให้เชฟไปก่อนสามคนถึงมาตัดสินใจว่าจะเลือกเชฟท่านไหน คะแนนรวมที่สูงสุดตกอยู่ที่เชฟจีนจากกวางตุ้งที่ได้คะแนนสูงสุดอาจเป็นเพราะอาหารที่เขาทำนั้นถูกปากกับหญิงสาวทั้งสองจากการเปรียบเทียบเชฟเสฉวนได้คะแนนต่ำสุดไม่ใช่เพราะเขาทำอาหารไม่อร่อยเป็นเพราะความเผ็ดมากกว่าหญิงสาวทั้งสองกินเผ็ดไม่ค่อยได้คะแนนก็ตามๆไป เฉินห้าวรู้ว่าการตัดสินนี้ต้องมีความเป็นส่วนตัวฉะนั้นจึงไม่ได้ตัดสินในทันที บทที่สี่สิบเก้ารวยขนาดนี้เลยเหรอหมายถึงมีเงินจู่ๆเซี่ยจิ้งก็พูดขึ้นฉันคิดว่าเชฟสามคนนี้ธรรมดาทั้งนั้นไม่งั้นนายก็จ้างฉันสิ เฉินห้าวตกใจจึงถามเธอผมจะเปิดร้านอาหารนะคุณต้มเป็นแค่มาม่าหรือว่าผมต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นเปิดร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จจอรูปเน็ตไอดอลเล็กๆงั้นเหรอ งั้นก็ไม่ต้องเลยร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จจอรูปเล็กแบบนั้นก็คือร้านค้าหลอกเงินแต่ฉันเป็นเชฟยอดฝีมือตัวจริงนะ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะเอาผลงานของฉันมาให้นะรับรองว่าพวกคุณต้องตกตะลึงดูเหมือนนะว่าเซี่ยจิ้งจะจริงจังมากตอนที่ลุกเดินออกจากร้านอาหารไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรมาผู้หญิงคนนี้เหมือนนะว่าค่อนข้างจะเฉารุ่ยเอ่ยขึ้นแล้วก็หยุดไปเฉินห้าวสยยิ้มปล่อยให้เธอวุ่นวายไปเธอเราลองรับสมัครดูอีก สองสาม วันถึงยังไงตอนนี้ร้านอาหารฝรั่งยังเปิดบริการอยู่ตามปกติแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนเปลี่ยนรูปแบบรอให้เชฟผู้เข้าสัมภาษณ์เยอะขึ้นเลือกคนที่เจ๋งที่สุดหรือไม่ก็จ้างหลายๆคนเลยเฉารุ่ยพยักหน้านี่คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ใกล้จะถึงเวลาคำเฉินห้าวกับฉิงจือเทาเฉารุ่ยรับประทานอาหารคำกันนี่เป็นอาหารที่สั่งมาจากข้างนอกดูไปแล้วอาหารกล่องที่ค่อนข้างมีความปราณีต่อ ในตอนนี้เองเซี่ยจิ้งก็ได้โทรหาเฉินห้าวถามเขาว่าอยู่ที่ร้านอาหารหรือเปล่าเธอได้นำอาหารรสเลิศของเธอมาแล้วงั้นเธอมาที่คอนโดเฟยชุยห้องหนึ่งร้อยหนึ่งมากินข้าวด้วยกันพอดีเลยเฉินห้าวไม่ได้ใส่ใจเกรงว่าคืนนี้จะได้เพิ่มเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จจอรูปต้มเป็นอาหาร หลักซะแล้วพักหนึ่งเซี่ยจิ้งพากล่องข้าวเก็บอุณหภูมิมาด้วยหลังจากที่เข้าห้องมาเธอแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมตึกนี้มีแค่ชั้นของพวกเขาที่ไฟส่องสว่างอยู่ชั้นเดียวชั้นอื่นมืดตื้อๆกันหมดดูดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวไปหน่อยห้องเยอะเกินไปนะขึ้นไปชั้นบนยังต้องใช้ลิฟต์ยุ่งยากเกินไปพวกเราเลยอยู่ที่สองชั้นล่างซะเลยเฉินห้าวพูดไปลอยๆเดี๋ยวก่อนเซี่ยจิ้งจับใจความสำคัญของเรื่องราวอย่างกระตือรือร้นนายหมายความว่าชั้นบนคุณก็ซื้อไว้แล้วเหรอ ซื้อไปกี่หลังเนี่ยทั้งหมดห้าหลังก็เป็นของเจ้านายฉันเฉารุ่ยพูดอย่างภาคภูมิใจถ่อมตัวถ่อมตัวเฉินห้าวโบกฝ่ามือลงตามแต่ทว่าเขาจะถ่อมตัวแค่ไหนก็บดบังกลิ่นไอของความร่ำรวยไม่ได้เลยทันใดนั้นเซี่ยจิ้งก็ตาโตเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงจ้องมองเฉินห้าวโดยไม่ละสายตาคุณเป็นอะไรไปไม่รู้จักแล้วเหรอเฉินห้าวถามนี่นายซื้อทั้งตึกนี่เลยงั้นเหรอ รวยขนาดนี้เลยเหรอ เซี่ยจิ้งตกตะลึงไม่สิ้นไม่สุดโอเคไหมเนี่ยกินมาหรือยัง สั่งด้วยกัน เฉินห้าวได้เลื่อนเก้าอี้ให้หล่อนตัวหนึ่ง ไม่ได้มองเธอเป็นเชฟที่มาสมัครงานเลยด้วยซ้ำรูปร่างหน้าตาอย่างเซี่ยจิ้งเช่นนี้ ไปไลฟ์สดเป็นเน็ตไอดอลยังจะดีกว่ามาเป็นเชฟมันจะดูสวนทางไปหน่อย พวกคุณลองชิมขาหมูพะโล้ของฉันก่อนสิ เซียจึงเปิดกล่องเก็บอุณหภูมิอย่างระมัดระวังเหมือนของล้ำค่า ทันใดนั้นความหอมของเนื้อที่ทำให้คนเคลิ้มลอยมาอย่างช้าๆความอยาก อาหารของทุกคนก็มาเยือนอีกอย่างขาหมูพะโล้นี่แดงระเรื่ออชวนหลงไหล สามคนที่กำลังกินข้าวกันก็ตักกันคนละขาพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย อืมอร่อย ฉิงจือเทาเมื่อได้กินเข้าไปแล้วก็ชมไม่ขาดคำ ตันได้ที่เลยทีเดียวนะเนี่ยเนื้อเอ็นก็หนึบหนับเนื้อก็สดอร่อยไม่หวานไม่เลี่ยนทุกคนก็กินขาหมูกันบ่อยๆแต่ว่าไม่เคยได้ลิ้มรสขาหมูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ฉิงจือเทากินขาต่อไปยกอีกขาขึ้นมากัดอย่างอดใจไม่ไหว ราวกับว่าขาหมูนี่มีเสน่ห์อะไรสักอย่าง ไม่เติมให้เต็มกระเพาะก็จะไม่หยุดเด็ดขาด แม้แต่เฉารุ่ยที่ไม่ชอบกินเนื้อก็ยังอดใจไม่ไหวต่อความยั่วนำลายของขาหมู กัดไปหนึ่งขาเนื้อนี่มีแต่ความหอมไม่เลี่ยน เป็นพะโล้ที่เหนือชั้นจริงๆ เฉินห้าวก็มาชิมด้วยก็รู้สึกว่ามันอร่อยเหลือเกินด้วย อยากจะกลืนมันลงไปทั้งหมดแค่ชั่วพริบตา ความหอมของเนื้อนี่น้ำซุปนี่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน หากต้องให้คะแนนขาหมูพะโล้นี่ละก็ต้องสิบเต็มสิบแน่ๆนอกเสียจากคนที่งดเว้นแล้ว ก็คงไม่มีใครที่จะปฏิเสธอาหารรสเลิศนี้อย่างแน่นอน นี่คุณทำเองจริงเหรอ เฉินห้าวถามด้วยความตกใจไม่อาจเอาขาหมูตุ้นอพะโล้ที่หอมกรุ่นนี่กับเซี่ยจิ้งที่สวยเซ็กซี่มาเชื่อมเข้าด้วยกันเลย แน่อยู่แล้วฉันทำมาทั้งบ่ายเลยนะฉันยังถ่ายวิดีโอตอนทำอาหารไว้ด้วยนะ พวกคุณมาดูสิ เซี่ยจิ้งเปิดวิดีโอในมือถือในวิดีโอนั้นเซี่ยจิ้งกำลังจัดเตรียมการตุ้นออยู่ภายในห้องครัวแห่งหนึ่งวิดีโอพิสูจน์ว่าขาหมูพะโล้นี่เป็นฝีมือของเซี่ยจิ้ง แต่ดูเหมือนนะว่าเธอก็ไม่ได้ชำนาญการทำเท่าไหร่ทำสำเร็จจอได้เพราะจากวิดีโอการสอนของผู้สูงอายุท่านหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่าคุณทำขาหมูพะโล้ครั้งแรกก็อร่อยขนาดนี้หรอกนะ เฉินห้าวถามด้วยความตกใจ ใช่สินี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำอาหาร ฉันให้คุณปู่สอนวิธีทำให้นะแล้วบวกกับเคล็ดลับน้ำพะโล้ของตระกูลเซี่ยจิ้งจึงทำออกมาได้รสชาติที่ยอดเยี่ยม เซียจึงพูดอย่างภูมิใจ เธอนี่มันช่างอัจฉริยะจริงๆ เฉินห้าจู่ๆก็นึกถึงคำของหลี่หยุนหลง มันดูเหมาะกับเซี่ยจิ้งเลยเซี่ยจิ้งยิ้มออกมาอย่างภูมิใจ ศีรษะแหงนขึ้นอย่างกับเจ้าหญิงที่หยิ่งผยอง ในเมื่อคุณยอมรับความสามารถที่แท้จริงของฉัน งั้นเราก็คุยเรื่องเงินเดือนกันได้เลย ฉันต้องการเงินเดือนหนึ่งล้านต่อปี รถสกูตเตอร์ ราคาไม่ต่ำกว่าห้าแสนนอกจากนั้นให้ห้องที่คอนโดฉันเป็นหอพักหนึ่งชั้น เซี่ยจิ้งพูดอย่างโอ่อ่าเหมือนสิงโต ในฐานะผู้ช่วยของเฉินห้าวเฉารุ่ยปฏิเสธไปก่อน อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่เคยมีเชฟคนไหนที่ได้เงินเดือนรายปีหนึ่งล้านด้วยอาหารแค่เมนูเดียว มาก่อนนะ แล้วใครว่าฉันทำเป็นแค่เมนูเดียวล่ะ ฉันทำมาอีกสองเมนูนะเชิญพวกคุณชิมกันเลย และตอนนี้เซี่ยจิ้งก็เปิดกล่องข้าวอีกสองชั้นล่างออกมา เผยอาหารที่อยู่ภายในออกมาแบ่งออกเป็นตีนเป็ดพะโล้และปีกไก่พะโล้น่าจะตื่นจากในหม้อเดียวกันกลิ่นดมแล้วก็คล้ายคลึงกันรสชาติดีเหมือนกัน นี่นี่นับว่าเป็นสามเมนูที่ไหนกัน ไม่ใช่ว่าคุณทำเป็นแต่เมนูพะโล้หรอกนะเฉารุ่ยถามด้วยความเอะใจเซี่ยจิ้งตอบด้วยความแน่วแน่ ใช่ครับเพราะการตื่นไม่ต้องมีวิธีการและประสบการณ์มากมาย ฉันอิงตามสูตรที่คุณปู่สอนมาแล้วจากนั้นใช้หม้อแรงดันสูงหรือใช้ไฟอ่อนๆตื่นเอาอย่างช้าๆก็จะสามารถทำออกมาได้แล้วต้องรู้ไว้ด้วยว่านี่เป็นถึงสูตรตำรับชาววังสมัยก่อนล้วนเป็นเมนูที่ชื่นชอบของ เหล่าฮ่องเต้ไทเฮาองค์หญิงที่ผ่านมาทั้งนั้นนะเธอพูดจาตรงไปตรงมาอย่างจริงใจสำหรับเชฟมือใหม่แล้วก็มีเพียงแค่เมนูพะโล้ที่ไม่ต้องใช้ฝีมือในการทำอาหารและเสร็จในเวลาอันรวดเร็วเฉารุ่ยอมือกุมหน้าผากเธอเหน็บแนมจนหมดแรงแล้ว บทที่ห้าสิบร้านพะโล้ฝรั่งเศสเซี่ยจึงได้พูดต่อเฉินห้าวนายพูดแล้วนะว่าพะโล้ที่ฉันทำอร่อยสู้เชฟสามคนนั้นได้พูดแล้วห้ามกลับคำนะแต่เธอทำเป็นแค่เมนูเดียวผมจะเปิดร้านอาหารใหญ่นะไม่ใช่ว่าลูกค้ามาแล้วสั่งอาหารไม่ได้แล้วขึ้นแต่พะโล้งั้นเหรอเฉินห้าวได้จ้องเธอเหมือนว่าจะยิ้มแต่ก็ไม่ได้ยิ้ม เซี่ยจิ้งตบหน้าอกตัวเองแล้วพูดอย่างมั่นใจว่าฉันสามารถเรียนรู้ได้ให้เวลาฉันแค่วันเดียวฉันก็สามารถฝึกทำได้หนึ่งอย่างใช้เวลาไม่นานก็สามารถกลายเป็นเชฟระดับสูงได้ เฉินห้าวได้แต่หัวเราะแต่ไม่พูดอะไรเซี่ยจึงนึกว่านี่เป็นการปฏิเสธก็ทำหน้าบูดแบบริมฝีปากแดงๆเอ่ยขึ้นว่าฉันไม่สนได้กินขาหมูพะโล้ฉันไปแล้วนายก็ต้องรับผิดชอบฝั่งฉิงจือเทาที่กำลังจะกินขาหมูชิ้นใหญ่ก็ได้หยุดชะงักได้แสดงความสุขออกมาบอกกับเซี่ยจิ้งจึงว่ายังมีเรื่องดีเรื่องดีอย่างนี้ด้วย งั้นผมก็ได้กินขาหมูไปด้วยเห็นว่าเธอที่มีหน้าตาสวยขนาดนี้ก็รับผิดชอบเธอไปก่อนละกันเป็นแฟนเธอเลยดีไหม ไปไกลๆไปกินขาหมูนายไปเซี่ยจึงไม่ได้มีความรู้สึกดีกับผู้ชายที่หน้าเต็มไปด้วยสิวและอยู่ติดกับบ้านคนนี้ทั้งหน้าบูดบึงฉิงจือเทายิ้มแบบอร้ายๆแล้วกินขาหมูในมือต่อที่จริงเขาดูออกตั้งนานละเซี่ยจิ้งนี้เรื่องมาสมัครแค่ข้ออ้างความจริงคือชอบตัวคนมากกว่าเขาเฝ้าดูพัฒนาการภายในใจรับเธอเข้าสมัครก็ได้จู่ๆเฉินห้าวได้พูดคำที่ทำให้ตกตะลึงออกมาเจ้านายแต่เธอทำเป็นแค่พะโล้เองนะคะเฉารุ่ยเตือนอยู่ข้างๆอย่างรีบร้อนหล่อนไม่อยากให้เฉินห้าวเสียตั้งโดยเปล่าประโยชน์เฉินห้าวกล่าวรับเข้าสมัครมีการทดลองใช้งานอยู่ไม่ใช่เหรอลองทดลองใช้งานก่อนครึ่งเดือนอีกอย่างเงินเดือนร้านอาหารเราให้ตามความ สามารถของแต่ละคนในเมื่อเซี่ยจิ้งทำเป็นแค่พะโล้เงินเดือนก็ต้องลดไปด้วยช่วงที่ทดลองงานจ่ายเงินเดือน สี่พัน หยวนต่อเดือนห้องพักให้แต่ห้องเดียวหากในครึ่งเดือนยังฝึกทำอาหารไม่ได้สิบอย่างถือว่าทดลองงานจบลง เซี่ยจิ้งพยักหน้าตกลงข้อเสนอนี้งั้นดีนั่งลงกินข้าวก่อนหลังกินข้าวเสร็จให้เฉารุ่ยพาเธอไปดูห้องพักทั้งตึกเธอชอบห้องไหนก็พักห้องนั้นเป็นเจ้าของของตึกนี้คำพูดที่เฉินห้าวพูดนั้นโอ้อวดมากดีมากนายได้ตัดสินใจออกมาอย่างชาญฉลาดมากเซี่ยจิ้งหลงตัวเองไปนิดนั่งลงแล้วกินข้าวกับทุกคน กินไปคุยไปหลังได้รู้จักกันพอควรเฉินห้าวพอที่จะเดานิสัยเซี่ยจึงได้เข้มแข็งและกล้าที่จะฝึกฝนบางครั้งอาจเข้าข้างตัวเองไปหน่อยแต่เป็นคนดีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งเวลาเพียงไม่นานทุกคนก็สนิทกันแล้ว หลังจากมื้ออาหารเฉารุ่ยพาเซี่ยจิ้งไปเลือกห้องสุดท้ายเธอก็เลือกห้องหนึ่งร้อยสามตามที่เธอบอกชั้นสูงๆไม่มีคนพักอยู่คนเดียวน่ากลัวแต่ชั้นสองงอมีฉิงจือเทาขี้เหร่เกินไปดึกดื่นออกจากห้องกลัวจะเข้าใจว่าเจอผีงั้นก็ต้องพักชั้นหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็โชคดีที่ฉิงจือเทากินข้าวเสร็จก็กลับห้องไปแล้วถ้าได้ยินคำพูดเหล่านี้คงโกรธน่าดูเชียวเมื่อจัดการที่พักให้เซี่ยจิ้งเรียบร้อยเฉารุ่ยก็กลับมาหาเฉินห้าวเสนอแนะด้วยความอ้อมค้อมเซี่ยจิ้งทำเป็นแค่เมนูพะโล้แต่ตอนนี้ร้านอาหารของเราคืออาหารฝรั่งมันไม่ค่อยจะเหมาะสมนักฉันว่าเราต้องรับสมัครเชฟที่เป็นมืออาชีพนะ เฉินห้าวคิดคิดดูแล้วก็กลับพูดว่าสิ่งที่เธอพูดมามันก็มีเหตุผลชื่อร้านน่ะเปลี่ยนแปลงได้พรุ่งนี้คุณติดต่อร้านป้ายหน่อยนะทำป้ายพะโล้ฝรั่งเศสแขวนขึ้นไป อย่างนี้จะดีเหรอคะเฉารุ่ยสยายยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนทั้งไม่ให้เสียมารยาทอีกด้วยเฉินห้าวก็ยิ้มร่าล้อเล่นนะคุณยังดูไม่ออกเหรอเฉารุ่ยใช้สายตากลมโตจ้องมองไปยังชายรูปงามที่ยืนตรงหน้าอย่างฉงนเฉินห้าวพูดว่าผมเห็นเซียจึงมีพลังขับเคลื่อนคงจะเรียนรู้ได้วันละเมนูจริงๆใช้เวลาไม่นานเราก็จะสามารถมีเชฟสาวสวยคนหนึ่งที่ทำเมนูอาหารชั้นยอดได้แล้วผลจากการโปรโมทนี้เกรงว่าจะดีกว่าเชิญเชฟใหญ่ๆชื่อดังมาซะอีกนะ ค่าโฆษณาก็ประหยัดไปด้วยจากการอธิบายของเฉินห้าวเฉารุ่ยก็ให้ผ่านในทันใดใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มแล้วแต่ทว่าเธอยังคงถามด้วยความกังวลใจเล็กน้อยเท่าหาก ยนรู้การทำอาหารมากมายนั้นไม่ได้ละร้านอาหารคือที่ทานข้าวหากอาหารไม่อร่อยเมนูน้อยถ้างั้นแค่พึ่งพาการโปรโมทก็จะประคับประไว้ไม่ได้นานหรอกนะคะเฉินห้าวพูดอาจเป็นไปเช่นนี้ได้แต่คุณอย่าลืมบรรพบุรุษในครอบครัวเธอล้วนเป็นเชฟในวังเชฟในงานเลี้ยงระดับชาติจะปล่อยให้เชฟรุ่นหลังที่ไม่เอาไหนทำเสียชื่อเสียงวงตระกูลเหรอถึงตอนนั้นคุณอาคนใดคนหนึ่งลุงคนใดคนหนึ่งของเซี่ยจิ้งทนดูไม่ได้มาที่ร้านเราเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงวงตระกูลอย่างนั้นพวกเราก็มีเชฟมือหนึ่งมาแล้วไม่ใช่เหรอฉันคิดน้อยไปหรือว่าคุณคิดไกลไปคะเนี่ยในที่สุดเฉายอก็วางใจแล้วยิ้มออกมาด้วยความเขินอายไม่เป็นไรต้องจำไว้ทองยังไงก็ต้องส่องสว่างจากกำลังทรัพย์ของผมตอนนี้ลงทุนกับใครสักคนไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยจะต้องมีที่ที่จะต้องใช้พวกเขาแน่นอนเฉินห้าวกล่าวอืมฉันเข้าใจแล้วความคับข้องใจของเฉารุ่ยได้ปลดปล่อยบอกลาเฉินห้าวด้วยความเบิกบานเฉินห้าวมองแผ่นหลังของเธอที่เดินจากไปใบหน้าเผยถึงรอยยิ้มบางๆวันนี้ได้รับลูกน้องสาวสวยมาอีกคนแล้วในใจรู้สึกพึงพอใจมากกว่าประโยชน์ที่จะใช้ได้จริงจู่ๆเขาก็มีความคิดหนึ่งขึ้นมาถึงตอนนั้นบ่วงที่รายล้อมไปด้วยสาวสวยมากมายเป็นผู้ช่วยเมื่อออกไปไหนมาไหนดอกไม้ก็จะเบ่งบานไปทั่วบรรดานกน้อยใหญ่จะต้องเป็นที่น่าตกตะลึงในสายตาผู้คนอย่างแน่นอนก็ได้ตัดสินใจอย่างมีความสุขเช่นนี้แหละเฉินห้าวคิดวิธีการอย่างแน่วแน่ในใจก่อนนอนเฉินห้าวเปิดแอปไปอี้ปู่ทียอทันในนั้นก็เห็นว่าข้อความในระบบปรากฏเครื่องหมายอัศเจรีอยู่อันหนึ่งหมายความว่ามีเมใหม่เขารีบกดเข้าไปตรวจตราเนื้อหาข้อความดังกล่าวนั้นทันที